โอ้ วันนี้ฝนตกว่ะ <coughs> อากาศหนาวอีกต่างหาก วันนี้เป็นวันที่สิบ มกราคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด วันนี้ฉันจังหันเสร็จแล้วหลวงพ่อคงจะได้ออกไปธุระนะ ถึงยังไง พวกเราพระเณรลูกหลาน คณะศรัทธาญาติโยม ก็ ปฏิบัติศีลปฏิบัติธรรม อย่างเก่า เพราะว่า ในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าที่หลักใหญ่จริงๆก็คือ ละชั่ว ทำดี ทำใจให้ สะอาดผ่องแผ้ว ผ่องแผ้ว หรือว่าชำระใจให้บริสุทธิ์ อันนี้แหละคือหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าคือหลักใหญ่ สรุปแล้วก็คือคิดดีทำดีพูดดี กายวาจาใจ แต่หลัก หลักวินัยว่ากายวาจาใจ แต่หลวงพ่อเนี่ยจะพยายามพูดว่า ใจกายวาจานะ คือใจต้องคิดซะก่อน คิดดีซะก่อน การกระทำออกไปก็ทำดีการพูดออกไปก็พูดดี ถ้าหากว่าใจของเราคิดไม่ดี การกระทำออกไปก็ไม่ดีการพูดออกไปก็ไม่ดี มันออกไปจากใจทั้งหมดเพราะนั้นหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าในโอวาทปฏิโมกข์ท่านบอกว่า สัพปปาปัสสะอกรณังกุสรสูปสัมปดาสจิตตปริโยทปานังเอตังพุทธานสาสนัง สัพปปาปัสสะอกรณังการไม่ทำบาปทั้งปวงหนึ่งคำว่าทั้งปวงทั้งหมดแต่ว่าคิดคิดชั่วไม่ต้องคิดนะอย่าคิดชั่วนะ สัพปปาปัสสะอกรณังการไม่ทำบาปทั้งปวงหนึ่ง การไม่ทำบาปคืออะไรคิดในความคิด อย่าไปคิดในทางที่ไม่ถูกต้อง กุศลสู้ประสัมปดา และก็การยังกุศลให้ถึงพร้อมคิดไปในทางที่ถูกต้อง อันไหนที่ถูกต้อง รู้ไหม เป็นเสียแต่เรารู้ทั้งรู้ก็ฝืนดันทุลัง โดยมากมันเป็นอย่างนั้นมันสู้กิเลสไม่ได้ ทั้งที่รู้ทั้งรู้ว่ามันไม่ดีแต่ก็ดันทุลังทำ เพราะว่ามันสู้กิเลสภายในใจตัวผลักดันไม่ได้ แต่ว่า มันก็เลยไปในถลำไปทางว่าการทำความชั่ว การที่จะสร้างกุศลสูปสัมปทาเนี่ย การทำความดีเนี่ยมันสู้กันพอสมควรนะ คือจะแย่งเก้าอี้ตัวที่ความดีเนี่ย บางทีความชั่วเข้ามาแย่ง บางทีตัวความดีเข้ามาแย่ง แย่งเก้าอี้คือแย่งใจ ของเรา ถ้าหากว่าเราไม่เข้มแข็งจริงเราไม่มีเหตุผลจริง เราก็สู้ตัวนี้ไม่ได้ ตัวสู้ตัว อกุศลนี่ไม่ได้ แต่ถ้าเรามีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจจริงตั้งใจดี เรามองเห็นคุณงามความดี เราก็เอา สู้ชนะ เอาใจที่เป็นกุศล เข้ามานั่งบัญชาการ ที่หัวใจเราได้ เรียกว่ากุศลสูปสัมปทาสจิตตปริโยทปานัง ทำชำระจิต เพราะจิตใจของเราเนี่ย มันมีกิเลสราคะโทสะโมหะ ที่จะชำระจุดนี้ได้ก่อนที่จะคิดดีได้หรือการที่คิดชั่วได้คิดดีคิดชั่วเนี่ย มันออกไปไปจากใจ ตอนนั้นให้ค้น ค้นเข้าไปหาใจ เข้าไปหาตัวผู้รู้คือใจนั่นน่ะ แล้วจะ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 ค้นเข้าไปหาได้อย่างไงไปหาจุดนั้นไปหารังมันน่ะ รังของมันที่มันอยู่นะ รังของใจนะ พระพุทธเจ้าท่านก็นั้นที่แรกก็ไป ค้นคว้าศึกษาอยู่ที่ โคลนต้นโพพุทธคยา อดปักยาหารบ้าง ผ่อนอาหารบ้าง มีมากมายแต่ผลที่สุดมันเข้าไม่ถึงมัน มันเข้าไม่ถึงรังของมันรังกิเลส รังใจนะ เออตั้งหกปี เออเพราะมันเข้าไป เข้าไปถลุงมันไม่ได้ เข้าไปถล่มมันไม่ได้ เออพอเข้าไปทำขึ้นมามันไม่ใช่เออมันเป็นแต่ลูกสมุนมันเฉยๆเออมีแต่มันส่งออกมา เออมันส่งออกมาทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกาย เรามีแต่ไปสู้กับ ลูกสมุนมันอยู่ข้างนอก แต่ตัวใหญ่ของมันอยู่ที่ไหน พระพุทธเจ้าก็พยายาม ค้นคว้าศึกษาอยู่จุดนี้ตั้งหกปี ท่านจึงรำลึกได้ว่าเออสมัยเราเป็นกุมาร เราเป็นกุมาร เป็นเด็กไปแลกนาขวัญกับพระบิดา ไปนั่งอยู่ที่โคลนต้นหว้าในวันนั้น เรานั่งขัดสมาธิขาขวาทับขาซ้ายมือขวาทับมือซ้าย เรากำหนดลมหายใจเข้าหายใจออกใจของเรารวมสงบลงเป็นหนึ่ง อันนั้นกำลังเป็นหนทางฮะ ท่านไม่ใช่ธรรมดาเนี่ยนึกนึกย้อนหน้าย้อนหลังนะ แต่ว่าการประพฤติปฏิบัติธรรมเนี่ยมันต้องนึกดูอดีต แล้วก็ถาม มีผู้ใดใครเพื่อการศึกษาเรียนรู้ แล้วก็ดูตัวเองด้วย พระพุทธเจ้าท่านดูตัวเองท่านรำลึกถึงสมัยเป็นกุมาร ที่ไปแลกนาขวัญกับพระบิดาที่พี่นะพี่เลี้ยงนางนม เอาไปไว้ที่โคลนต้นหว้า ที่ท่านให้ไปพักผ่อนนอน พี่เลี้ยงนางนมก็ไปดู การแลกนาขวัญกับพระบิดาพระเจ้าแผ่นดินพระเจ้าสุทโธทนะแลกนาขวัญ ปล่อยให้สิทธัตถะอยู่ตามลำพังอยู่ที่โคลนต้นหว้า จากนั้นท่านอยู่ในความสงบไม่มีใคร ไม่มีใครเฝ้า พระองค์ก็ลุกขึ้นมานั่งขัดสมาธิขาขวาทับขาซ้ายฮะ และกำหนดกำหนดลมหายใจเข้าหายใจออก อันนั้นเป็นกำมังนะนี่แหละ จากนั้นพระองค์ก็ได้ วันเดือนหกเพ็ญ พระองค์จึงได้ ยาคานายโสธิยะมาแล้ว ก็เกลี่ยลงที่โคลนต้นโพ แล้วก็หันหน้าไปทางทิศตะวันออก หันพระพักไปทางทิศตะวันออก นั่งขัดสมาธินี่แหละตอนที่ท่านจะถล่มเข้าไปใน จุด จุดที่มันปล่อย อาวุธออกมา ต้องหาต้นตอ ต้นตอมันอยู่ไหนต้องพยายามสืบเสาะดู จากนั้นพระองค์ก็นั่งขัดสมาธิ ขาขวาทับขาซ้ายมือขวาทับมือซ้าย ทำกายให้ตรง ดำรงสติเฉพาะหน้า กำหนดลมหายใจเข้ารู้ว่าหายใจเข้า หายใจออกรู้ว่าหายใจออก มีสติสัมปชัญญะในลมหายใจเข้าออกนั้น ในเมื่อใจของพระองค์ไม่คิดไปในอดีต ไม่คิดไปในอนาคต จิตใจพระองค์อยู่ในปัจจุบัน ขณะนี้เดี๋ยวนี้เวลานี้เวลานี้เวลานี้ เมื่อจิตใจรวมสงบ ลงเป็นหนึ่ง แล้ว จากนั้นพระองค์ก็ เกิดญาณทัศนะเกิดฌานคือเกิดความรู้พิเศษขึ้นมา ในขณะนั้น เรียกว่าปุพเพนิวาสานุสติญาณ ระลึกชาติหนหลังได้ นี่แหละอันนี้แหละคือปฐมเรียกว่าเรื่อง เรื่องแรกที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้นะ คือถ้าจะว่าไปก็คือกอไก่ เรียกว่า เอ เรียกว่าวัน วันทูที เรียกว่าหนึ่ง คือว่านับหนึ่ง จุดแรก ที่จะขยายผลไปอยู่สองสามสี่ห้า เรียกว่ากอไก่ขอไข่ขอขวดแล้ว A B C D ต่อไป แต่จะต้องนับจากจุดนี้ก่อนก็คือหนึ่ง คือกอไก่ ที่พระองค์ทำจิตใจให้สงบ ติดใจให้เป็นหนึ่ง เรื่องราวทั้งหลายมันออกไปจากนี้เอง ออกไปจากเรื่องตัวนี้เองคือออกไปจากใจนี่เอง ตัวนึกคิดนี่เอง ในเมื่อพระองค์รู้จุดนี้แล้ว ท่านจึง รู้เรื่องราวต่างๆนะว่ามโนปุพพังคัมมาธัมมามโนเสฏฐามโนมายา เรื่องทั้งหลายมีใจเป็นใหญ่มีใจเป็นหัวหน้าสำเร็จแล้วด้วยใจ นี่แหละจากนั้นท่านก็ย้อนเข้ามาหาตัวผู้รู้คือใจ เมื่อทำเมื่อใจ โอสติจับอยู่ที่ใจของตนเองแล้วใจสงบใจนิ่งใจไม่หวั่นไหวไกวแกว่ง เออใครเข้าว่าจับ จับตัวนักเลงแล้วจับหัวหน้ามันได้แล้วทีนี้ เออเอาสติปัญญาจับแล้ว มันทำไมใจตรงนี้จึง เออ เวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสาร มากมาย ทำไมเพราะอะไร พระองค์ก็คลี่คลายดูในใจ เพราะมันมีอารมณ์อยู่ในแทรกอยู่ในนั้นคือกิเลสราคะ คือความกำหนัดยินดี กิเลสโทสะ คือความ โมโหโกธาฉุนเฉียวกิเลสโมหะคือความรุ่มหลงมัวเมางมงาย ว่าร่างกายของตัวเองนั้นจะอยู่ชั่วฟ้าดินสลาย นี่แหละความโมหะคือความหลงมันอยู่ในนี้เนี่ย จากนั้นพระองค์ก็ใช้ตปธรรมคือศีลสมาธิปัญญา สัมมาทิฏฐิเป็นเบื้องต้นสัมมาสมาธิเป็นปริโยสารคือสุดท้าย จากนั้นพระองค์ก็ได้ใช้ศีลสมาธิปัญญากันกรองไตรตรอง ชำระใจของพระองค์ ผลในสุดพระองค์ก็ได้ตรัสรู้ พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ นี่แหละคือความเป็นมาของพุทธะ สรุปแล้วก็คือ ท่านไม่ได้หาที่ไหน แต่ทุกวันนี้ เรื่องราวทั้งหลายทั้งปวงการศึกษา ถึงจะเป็นมหาวิทยาลัยขนาดระดับไหนก็เถอะจะเป็นด็อกเตอร์ ระดับไหนก็เถอะจะเป็น professor ขนาดไหนก็เถอะนะ ก็มีแต่เรียนทางนอก เรียนไปทางกิเลสมันมันยิงลูกกระสุนออกไป พอมันยิงลูกกระสุนออกไปแล้วก็ไล่ตะครุบกันลูกกระสุนอยู่นั่นนะเออมันไม่ไม่รู้ไม่รู้มันออกมาจากไหน แต่พระพุทธเจ้าที่ท่านไปค้นคว้าศึกษานั่นน่ะ ท่านมองเข้าไปหาว่าลูกกระสุนมันมาจากไหน ใครเป็นคนยิงกระสุนออกมา เออเนี่ยก็เลยค้นคว้าเข้าไป ค้นคว้าจุดนี้จะใช้ยังไงต้องใช้สมาธิเท่านั้น นี่แหละพระพุทธองค์บอกว่าธรรมะของเรา ไม่ใช่คาดไม่ใช่เดาไม่ใช่คาดคะเนไม่ใช่ประมาณการ ผู้ปฏิบัติเท่านั้นจึงจะรู้ได้ ถ้าไม่ปฏิบัติแล้วจะไม่รู้ในหลักธรรมคำ สอนของเราธรรมะปัจเป็นปัจจตัง ผู้ปฏิบัติเท่านั้นจึงจะรู้ได้เห็นได้ นี่แหละในเมื่อพระองค์รู้แล้วก็ เข้ามาสู่จิตใจ อารมณ์ทั้งหลายออกมาจากใจส่งไปทางตาส่งไปทางหู ตาไปเห็นรูป อ พอใจไม่พอใจ จากนั้นก็ส่งคำพูดออกไป ส่งแนวความคิดออกไปไปถล่มเขา ส่งไปทางหูได้ยินเสียงไหนมา ไม่พอใจไม่พอใจ ถล่มส่งออกไป เพราะไม่ได้ยินมา ทางจมูกก็เหมือนกันทางลิ้นทางกาย ออกไป เป็นทางปล่อยหนทางของกิเลส ออกไปทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกาย ผลที่สุดมันออกมาจากไหน ออกมาจากใจใจคือนามธรรมคือตัวผู้รู้เนี่ยนะ ถ้าจะว่าไปคือคือสมอง คนทุกวันนี่ว่าสมอง เพราะเขาไม่มีหลักวิชาการอย่างอื่นที่จะไปจับตัวนั้นได้ เพียงแต่รู้ว่า สมองมันออกมาจากตัวสมอง แต่หลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าท่านว่าผู้ที่ใช้สมองนั่นคือใคร ตัวนั้นนะจุดที่ยัง วิทยาศาสตร์ยังค้นไม่ถึง ผู้ที่มาใช้สมอง สมองเนี่ยเหมือนกับเครื่องคอมพิวเตอร์ ที่มาตั้งอยู่บนหัวศีรษะมาตั้งบนศีรษะของเราเนี่ย เออจากนั้นคนที่มากดคอมพิวเตอร์ใช้นะคือใครนะ คนนั้นแหละเขามองยังไม่เห็นหาไม่เจอนะ หลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านค้นเจอแล้วว่าตัวที่คนที่มาใช้สมอง กดคนที่มาใช้คอมพิวเตอร์นั่นคือใคร คือนามธรรมคือมโนหรือคือใจคือตัวผู้รู้ หรือตัววิญญาณสุดแท้แต่เราจะเรียกนะแต่คือสรุปแล้วก็คือตัวใจนั่นนะไปกดไปใช้คอมพิวเตอร์ ในเมื่อใช้คอมพิวเตอร์คอมพิวเตอร์ก็ทำงานทำงานมันก็สั่งออกไปนะ ก่อนที่มันจะสั่งเข้าไปนะ ตัวใจตัวผู้รู้นี่แหละ เออเป็นผู้สร้างคอมพิวเตอร์ตัวนี้ขึ้นมา ถ้าหากว่าใจดวงนี้ทำกรรมชั่ว ทำกรรมไม่ดี ในเมื่อสร้างคอมพิวเตอร์ตัวนี้ขึ้นมาคอมพิวเตอร์ตัวนี้ก็คอมพิวเตอร์เลว คอมพิวเตอร์ไม่ดี เออไม่มีประสิทธิภาพเพราะอะไรเพราะ คนที่สร้างขึ้นมาไม่มีเงิน ถ้าคนที่มีเงินคือคนมีบุญ ได้เมื่อคนมีบุญมาสร้างคอมพิวเตอร์ตัวนี้ขึ้นมาคอมพิวเตอร์คอมพิวเตอร์ตัวนี้ก็ มีประสิทธิภาพ เออ คิด คล่องว่องไว คิดอะไรดีทั้งหมดเพราะอะไร เพราะว่า คนที่ สร้างคอมพิวเตอร์นั่นคือใจดวงนั้นคือมโนนะมโนปุพังขมาธรรมานะ เออตัวนั้นล่ะมาสร้าง คอมพิวเตอร์บนศีรษะของแต่ละคน จากนั้นก็ ใช้จ่ายใช้คอมพิวเตอร์ นี่แหละคนเราจึงบางคนก็โง่บางคนก็ฉลาดบางคนก็คิด วิปริตไปมาก แตกต่างกันหลายๆอย่างเพราะอะไรเพราะว่า คนมโนตัวนั้นแหละมโน ตัวผู้ใจผู้รู้นะตัวมโนตัวนั้นแหละ ไม่เหมือนกัน เพราะนั้น ในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าจึงว่าเอาตัวมโนตัวนั้นแหละมา เอาศีลธรรมเข้าไปชำระ ตัวมโนตัวนั้นมันมีอะไรอยู่ในนั้น มีกิเลสราคะโทสะโมหะนะ อันนี้แหละอันนี้ก็คือแนว พุทธศาสนา เพราะนั้นหลวงพ่อเอง จึงบอกกล่าวแนะนำให้เป็นแนวความคิดสำหรับพวกเรา พุทธศาสนิกชนพวกเราทุกๆท่านนะ นี่แหละหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านะ ท่านไม่ได้ให้ดูแต่รูป รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสเท่านั้นนะ ท่านให้ดูที่หาต้นตอของมัน ต้นหลักของมันคืออะไรมันมาจากไหน มันต้องมีหลักมี เหตุซะก่อนมันต้องค่อยมีผลออกมา เพราะนั้นท่านจึงให้หาเหตุ เหตุมันมาจากไหนมันผลมันจึงออกมาอย่างนี้มันมีเหตุซะก่อนจึงค่อยมีผล เพราะนั้นหลักของพุทธศาสนาจึงว่าหลักเหตุผลนะ ตอนนี้ไปรับพรนะแต่นี้อนุโมทนาให้พร สัพพะโรคาวินิมุตโต สัพพสันตาปวาจิโต สัพพเว รมาติกันโต นิบุโต จตุวังภาวาสัพพิติโย
วิวั
ชันโตสัพพะโรโค วินาศตุมาเต ภาวะตวันตรายโย สุขีทิ กายโยโก ภาวะอภิวาทนาสีลิสานิจ
จัง
วุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโน สุขัง ภาลังอายุวัฏโกธนาวัฏโกสิริวัฏโกยะสวัฏโกภลวัฏโก วันนาวัฏโกสุขวัฏ
โก
โหตุสัพพทาทุกขโรคพยาเวลาโสกาสตุจุปัตทวาอเนกาอันตรายาปิวินัสสันตุจเตสสะสยเสติทานังลาพัง
โสทิ
ภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโพคังวุติจยสวาสตวัสสาจะอายุจะชีวสิทธิภาวันตุเตภวตุสัพ
พมัง
คลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพทา นุภาเวนัสทาโสทิภาวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพ
พเท
วตาสัพพธรรมานุภาเวนัสทาโสทิภาวันตุเตภวตุสัพพมัง
คารัง
ราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทาโสทิ ภาวันตุเต